นะงวดนี้ก็อยากให้ FC เอาให้ได้นะครับ เพราะว่า ผมมั่นใจ
มั่นใจ 91เลยเนาะ
มั่นใจ 91 92 ครับ
เพราะว่าฝันเห็น
บนล่างเลยบ่อาจารย์
เจ๊ฝันอะไรไหม
บนล่างนะครับ
เพราะว่า
ที่เรา
ผมชอบสองตัวเลย
ครับ
ผมว่า
แต่
มาบนล่าง
ครับ
เราจะได้รู้กันเลยนะครับเนาะ
เห็นปลาเนี่ย
ตัวเลขมีเข้ามีหลุดแต่ว่าเห็นบอกกุ้งเตะบอลเตะบอลคืออย่าง
ปลาเข้าประตู
เตะบอลเรากำลังจะรอลงใส่กันเลย
คอยฟันมันคือเก่าเด้ออาจารย์เด้อ
ครับก็คิดว่าแม่นอยู่ครับฝันแต่ละรอบนี่แม่นเติบอยู่เพราะฝันเห็นบักกุ้งก็คิดว่า 91 กับ 92 มา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอา หันนี่จากเก่าลงนางลามาโนลานางนาดสวยสะอาด รูปร่างงามเหลี่ยมดังทองนางไหลภาคพี่น้องไก่ห่างผู้เงิน เมืองบิดามารดาห่างมานั่นแล้วอยู่กับอายกาแก้วเป็นจาวังยา วังยาวังยาสีทนพระพี่เจ้าไก่บาททางนครข้าวนั้นเกิดเดือดร้อนนอกลบสงครามส่วนมโนลานางอยู่คอยทางบ้านเข้านั้นอายกาเจ้าฟังความสับสอมโนลานางน้อยของบ้านกะลีเมืองยาได้จับทรงเลี้ยงถวยปูผีแทนอีประมาณ7 วันสักประหารนางน้อยคอยฟังเรื่องเศร้าเมืองสืบทราบกาประนมเทพเท่าวอนเท่ายายายคันสิขาลูกได้ทักแน่จริงจังนางสีขอลำแพนลำแพนแอนกวยถอยไทยไอยากาเลยให้ลำแพนฟอนแอนฟอนแอนละฟอนแอนนางคอสอยกับแหวนป่าดับทรงเครื่องดีของเขาคู่นางสวมสอดล่างทรงปีกับหางส่วนมโน ลานางแอนละนวยถวยฟอนอาจารย์หัวแค้นสมตึงหัวโดตาน นางมโน ลาฟอนโยพระก่อนก็ลอยา ลุกขึ้นฟอนทำเอ นางมโน ลาพรยัวพระก่อนก็รออาญาในชลา มหัวว่าได้ เหลี่ยมกล วนละสามครั้ง วนละสามครั้ง ฟอนแอนว่าแผ่นห่างฟอนแอนว่าแผ่นห่างว่างจังหวะ ลีลาท่าทางลวงหล่อพ่อมาสมมโน แล้ววันเวียนละสามเหล่า วันเวียนละสามเหล่าไอยการนี่มันยาเจ้าเมาเสือนั่งดู ชมตูน้อยชมตูน้อยป้อนอ้อยเข้ามาหา ป้อนอ้อยเข้ามาหาทำลีลา วางแผนคือเอ็นไก่เข้ามาไก่ เอ็นไก่เข้ามาไก่ เหลี่ยมลูกสะใภ้ เหลี่ยมลูกสะใภ้ ยาบ่ทันเห็นเปิดเพดานกลางเว้นปล่อยรังคาให้มันแจงนางจึงแฝงคำว่าสิหอเหินให้ยาเบิงหอเหินให้ยาเบิงความบันเทิงยาเท่าวันนี้มวนหลาย สดๆให้พี่น้อง
ต้นนี่ก็มีคนเตะเป็นหลายสนามครับ เห็นน้องมันด้วยบักหมี่ด้วย นะแต่ว่าก็อย่างที่บอก เพราะว่าเราพยายามบอกว่าให้ถ้าฝันเห็นบักกุ้งเนี่ยเราจะเห็นกุ้งเน่า91เลยแมันบอก
ครับ
ก็เห็นแล้ว
ย้ำแน่นอน
ผมว่า91มา
91 91
ผมว่า91มาทีเนี้ย
อาจารย์มั่นใจ
แต่ว่า ผมถ้าจะมาก็เอา92ล่างก่อนเอา91บนแล้วกัน
92ล่าง
หรือว่าถ้าอยากลงล่างก็ลงได้เลยนะครับ 91น่าจะ19หรือเปล่ารอบนี้
ครับ สรุปแล้วงวดนี้ทั้งบนทั้งล่าง
สับแล้วนะ สับแล้ว
ก็เห็นบักกุ้งแล้วครบสูตรแล้ว
สับแน่นอนนี่
ครบสูตรแล้ว
ครบสูตรนะครับเต็ม
เพราะการที่คนจะฝันเห็นต่อให้นึกแค่ไหนก็ไม่ฝันนะ
ปล่อยหมดแล้ว 91 เหลือ97
แต่เมื่อคืนเนี่ยก็บอกก่อนกลับบ้านก็บอกว่าปูเอ้ยการฝันเห็นบักกุ้งยืนยันไหนเนี่ยปูก็
ไม่ฝันเลยอ๋อ
เข้าฝันแล้วก็ ช่วงนี้เล่นของยอดวิวพุ่ง
เล่นของ
ขอวิวอย่างเดียวเลยช่วงนี้อาจารย์นัตตี้
เล่นของเล่นของ
นะครับ บอกปูว่า ให้เอาแบบ กระแสอยู่แค่แป๊บเดียวแต่ขอคุณภาพอยู่ยาวนะครับเนาะ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่ากระแสนี่แค่แป๊บเดียว
ครับ
หลายที่ก็มีกระแสเห็นไหมพอขึ้นมาปุ๊บก็ดับไป
ครับ
แต่เรานี่คุณภาพเราไม่เคยดับตั้งแต่ทำสำนักมาเหมือนเจ๊ตังรู้จักผมเนี่ยผมเป็นอาจารย์ที่ไม่เคยลงเลยแต่ก็ไม่ได้ขึ้นสูงสุดสักทีแต่รอบนี้เราขึ้นมาสูงสุดแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับก็สูงสุดในชีวิต
ดูมาหรือยังครับกำลังพอดี
ครับก็พอดีบอกครูว่าเอาประมาณนี้แหละ
ถูกตามคำทำนาย
มันมีความสุขดีถ้า
ครับ
เนาะอาจารย์เนาะ
เยอะไปก็จะวุ่นวายไป
ใช่ใช่
ก็เลขเราก็รูดมาอย่างผมกลัวเนี่ยงวดนี้ถึงเวลาตื้มแล้ว
ใช่
ตื้มปุ๊บก็จะเป็นประมาณนั้นงวดนี้ก็อยากให้ FC เอาให้ได้นะครับเพราะว่า ผมมั่นใจ
91เลยเนาะ
มั่นใจ 91 92 ครับ
เพราะว่าฝันเห็น
บนล่างเลยบ่อาจารย์
ด้วย
บนล่างนะครับ
เพราะว่าผมชอบสองตัวเลย
ครับ
ผมว่า มาบนล่างเราจะได้รู้กันเลยนะครับเนาะ
เห็นปลาเนี่ย
ตัวเลขมีเข้ามีหลุดแต่ว่าเห็นแบบกุ้งเตะบอล คืออย่าง
ปลา
เข้าประตูนะครับ ยังไม่ได้ลงครับนั่งรอคือมันมีทีมแข่งอยู่ก่อนครับ เตะบอลเรากำลังจะรอลงใส่กันเลย
คอยฟันมันคือเก่าด้วยอาจารย์เด้อ
ครับก็คิดว่าแม่นอยู่ครับฝันแต่ละรอบนี่แม่นเติบอยู่เพราะเป็นคนที่บ่ค่อยฝัน เพราะว่า บ่มีเวลาพักครับมันก็จะบ่ได้รับลึก ฝันนี่น่าจะรับแบบเริ่มน่าจะ รับบ่ลึก ครับ ฝัน ก็ฝันเห็นบักกุ้งก็คิดว่า 91 กับ 92 มา
91 92
มาทั้งคู่ยิ่งดี
แน่นอนนะอาจารย์
ล่างมาครับมาแน่นอนล่างนะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับเนาะอย่าดราม่าเด้อโปรดใช้วิจารณญาณเด้อ ครับ
นี่เป็นความมั่นใจของอาจารย์
เป็นความมั่นใจคนเดียวของผมนะ ถ้ามันหลุดเราก็ไม่รู้ เพราะว่าอันนี้ผมมั่นใจเองนะครับ ผมยอมเสี่ยงเองเพราะลอตเตอรี่ผมมีแต่ 91 92 แต่ 91 ผมหาไม่ได้เดี๋ยวผมจะไปเอาข้างนอก ผมได้ 92 91 เมื่อคืนกดได้ กดไม่ได้ กดได้บ่วะกดได้
มีอยู่บ่ตอนนี้
มันมีอยู่แล้วอยู่ในใจ
99 90นี่หมดเนาะ
เลขอาจารย์มันหาซื้อไม่ได้
อ.น๊อตตี้ส่ง9เขย่าแผง
อีกแล้วครับ มาอีกแล้ว9เขย่าแผง
นะครับก็
มาแล้ว
น่าจะมานะครับ ก็ เรานี่คุณภาพอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าปู่ก็รูดมา2แล้วงวดนี้ต้องเป็นจอดแล้วถ้าตามเคสเพราะว่าถึงจะได้รักษาคุณภาพมาตรฐานเราได้นะ
แก้บนเหมือนเดิมเนาะ
แก้บนเหมือนเดิมครับก็
ลากลำโพงเหมือนเดิม
ลากลำโพงครับเดี๋ยวลากใกล้ๆวันเรานู่นแหละ นะลากสัก16บอก
16นั่นแหละเนาะประมาณ
ประมาณนั้นเราว่างเราค่อยลากกันแล้วก็ลากแก้บนแล้วก็บนใหม่แล้ว ก็เหมือนเดิมหน้าอำเภอเหมือนเดิมนะครับกองยาวแต่ว่าให้ลูกศิษย์รออยู่ร้านกาแฟมาลานจอดเหมือนเดิมนี่แหละครับ ก็บนปู่หลายอย่างบนมะขามหวานน้ำ บนมะขามหวานว่าแต่เขาวันนี้มะขามหวานหรือข้าวเหนียวไม่ปู
ความฝันชัดๆนะครับ
ครับ ก็ฝันเห็นบักกุ้งครับบักกุ้งเน่าเข้านึงไหมอีกแล้วครับพี่น้อง ก็ถือก็บักกุ้งได้เงินอีกแน่นอน
91มานี้เฮ้ แน่นอนเฮ้แล้วครับ
รับเชิญมานาตำหนักไอ้นอกมาเนี่ยเนาะ
92เฮ้791เฮ้ ถ้า3ตัวเลยดิพุ่งเลยเรา
บนล่างนะครับ
ก็รู้สึกดีไม่กดดัน
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
งวดนี้ชุดทูบอีกแล้ว ทูบก็ตรงกันอีกแล้ว17 มกราเนี่ยซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9แม่นบ่ล่ะแต่จะมี91 97 96 92 91 97 96 92นะครับ เม็ดเดียวคือ 9119 3ตัวมี 917 แล้วก็ 916 นะครับส่วนถูกคู่นี่ท่องตามผมเด้อ
9 2 เลขทูปปู่นะครับ 392 นะครับ
มันตรงกันอีกแล้ว ที่ตำแหน่ง
เลขทูบนะครับเมื่อกี้นะครับ
92 นะครับเนาะ บัดนี้ผมก็เลยตั้งเล่นตัวนี้แล้วกับฝันผมเนี่ยผมฝัน
ที่
เห็นตำรวจ เห็นท่านเลวัตกับไอ้จอนนี่มือปราบตำรวจนี่เป็นเลขอย่างไร 191 บอก
กทมชัดค่ะโอ้ขอบคุณมากครับคุณนัท
แล้วก็ฝันเห็นบักกุ้งอีกแล้ว บักกุ้งเนี่ยงวดที่เขาถึง91เนี่ยผมก็ถือย้อนมันแหละเพราะว่าผมเอิ้นมันกุ้งเน่า 91เนาะ
ฝันเห็นกุ้งอีกแล้วนะครับพี่น้อง
งวดนี้ก็ฝันเห็นมันอีกแล้วว่าเตะบอลกันอยู่นะครับ ก็เลยคิดว่าเลข91กับ92นี่
ครับ
เป็นตัวเด่นแล้วเมื่อวานนี่มันมีเหตุการณ์ ถ้าย้อนไป2 ปีที่แล้วมันมีน้องคนหนึ่งเคยถือพ่อเลี้ยงทำลาย
ฮะ อ๋อ
ตอนอายุ6 ขวบตานี่ปูดเบิดเข้าตอนนั้นดังครับ
ฮะไปแล้วบัดนี้
เมื่อวานนี่น้องมันมาสำนัก
อ้าวไปแล้ว
ผ่านมา2 ปีแล้วมันหัวก็ได้มากก็คือว่า ผมเคยเม่นไว้ตอนนั้นว่าถ้าน้องไปมีโอกาสมาสำนักเนี่ยผมจะเอาค่าขนมให้ นะครับเหตุการณ์เมื่อ2 ปีที่แล้วที่มีน้องคนนึงถือพ่อเลี้ยงทำลายตานี่ปูดเบิดเลยนะครับเนาะ
อันนี้เมื่อวานนี้ครับ
ผมลงหน้าเฟซไปอยู่มานี่น้องมันก็เลยมา ผมจำได้ผมก็เลยเอาเงินใส่มือให้10,000นะครับเพราะว่าผมเคยว่าไว้เมื่อ2 ปีที่แล้ว พอให้10,000แล้ว ก่อนจะกลับเนี่ย พี่อ๋อก็เลยว่า อ่ะลองหยิบธูปจุดให้หน่อยถ้าธูปเนี่ยขึ้นตรงกับเลขอ.น๊อตเนี่ย พี่ให้อีก500เลยนะ ก็เลยให้น้องจุด ในใจเราก็อยากให้ได้92ผมก็อยากให้ขึ้น92ด้วยกัน เชื่อบ่ ขึ้นเลข922น้องมันได้อีก500แต่ว่าเหมือนกูมายืนยันว่าเลข92เนี่ยมาเด้อเพราะว่ามันเป็นไปว่าได้ที่เลขมันสีบังเอิญมาตรงกันขนาดนี้ ว่าจุดธูปมันเลือกไว้เลยเนาะมันจะขึ้นอย่างมันก็ขึ้น922บ่มีตัวอื่นเลยครับ นั่นก็เลยแห้งเฮ็ดให้มั่นใจแต่ว่าก็ซื้อบ่ได้ <laughs> มันอัน ลอตเตอรี่งวดนี้ก็ได้หน่อยเพราะว่าเขาเอาเหมือนก่อนนะครับเป็นตัวรองแต่ผู้ใดซื้ออะไร ซื้ออีหยังก็ได้ให้มีเก้านะพอไทยผสมเหล้าน่ะเด้อ ซื้ออีหยังก็ได้ให้มีเก้าผู้ใดมา93มา90มา94ก็ซื้อได้นะครับเนาะบ่ได้ว่ากัน เขาให้ยึดคำนี่ว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้านะครับ ปีนี้ก็เป็นปีงูใหญ่ฮอดปีมะโรงนะครับก็เป็นปีของกูว่า เลขก็จะมีเก้าครับงวดนี้นะครับ เดี๋ยวยำห้อนกันหรอก ใครอยู่แล้วก็ ผมป่วยมากนี่7 มื้อแล้วนะครับอาการนี่เป็นอาการของ เลขที่เขา นะถ้าไปติดตามตั้งงวด02นะผมกับป่วยแม่แล้วท่านอยู่นะตั้งงวด02นะงวด02อ่ะผมก็เป็นไข้นะครับงวดนั้นก็02มาปี6มาแม่เนาะ